ด้วยนะวันนี้ผมก็จะไปเล่นมายคราฟเอาชีวิตรอด อี พี หนึ่งนะ โอ้โห ตอนแรกก็แรกอยู่แล้วแต่นี้ยิ่งแรกเข้าไปอีกจะแค่ถ่ายคลิป โอ้โห ภาพยังสวยนะครับ อืม ผมก็เล่นนานละ นี่ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันรู้สึกแหละ นะครับ ก็ของผมมีหลายอย่าง ก็ ของที่มีก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเกาะเพชรที่ใกล้พัง แล้วก็หลายๆอย่าง เทพมาก นี่นะครับ ฟาร์มเฮาส์ ก็จะอาจแหลกๆหน่อยนิดนึง ก็ มันแหลกก็คือแบบโคตรแหลก เกินไปไหม นะผมอาจจะอัดไม่ได้นานมากนะ เพราะว่ามันแบบ บางทีผมก็ต้องไปใส่ intro ก็ได้ บางทีผมก็อาจต้องไปใส่ intro ต่ออีกก็ได้นะ เพราะมันแหลกมากเกินไป มันแหลกเกินไปแล้ว ผมว่า นะฮะ มันแหลกเกินไปแล้ว นะ ต้องหาของมาเพิ่มอ่ะ ใช่ ต้องหาของมาเพิ่มจริงๆ ใครอยาก เล่นกับผมนะ ให้ไปเล่นในออมเล็ตนะครับ ให้ไปเล่นในออมเล็ตนะ อยากเล่นกับผมให้ไปในออมเล็ตนะ แล้วทีนี้ก็จะได้เล่นกับผมนะครับ นะ ใครอยากเล่นกับผมให้ไปเล่นในออมเล็ตนะ ให้เล่นจริงๆ <laughs> อืม เออ ผมก็จะไม่ให้เล่นกันเลยนะ เพราะว่าเล่นนี่นานมาก แอบเล่นหลังไมค์นานมากมากๆ ผมก็จะไม่ให้ใครมาเล่นแบบนี้นะครับ ใครอยากเล่นกับผมในออมเล็ตก็แอดชื่อ นะ หาชื่อ ที่ชื่อว่า เอ N O N G N E A นะ น่าจะประมาณประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเลขอยู่ตามข้างหลัง ใครอยากเล่นกับผมให้ไปเล่นในออมเล็ต ออมเล็ต ไปโหลดแอปมันมา เดี๋ยวผมจะ host โลกอื่นๆให้เล่นนะ ที่ไม่ใช่โลกนี้ นะครับ ซึ่ง มะม่วงนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวมีคนมาทำลายโลกผม ก็หล่อเท่สุดไปเลย นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ผมไม่ใส่ intro ก็ได้เพราะว่าจะเสียเวลาเดี๋ยวผมจะลงให้ตอนนี้เลย ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ดก็น่าจะ ลง ไม่เกิน ไม่เกินไม่เกินไม่ ให้ไปติดเลยวะ เฮ้ย เดินเข้าปะโทษ มันเดินเข้าได้สวยเลย นะเดี๋ยวผมก็จะ ลงสักประมาณสิบสองโมงอะนะสิบสองโมงกว่า ถ้าเกิดว่าผมพลาดไปก็ขอโทษด้วยแต่ผมจะ ไปข้างนอก นะครับก็ทำอะไรก็ต้องขอลาไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวใครอยากเล่นกับผมให้ไปเล่นในออมเล็ตนะเดี๋ยวผมจะพาไปเดี๋ยวผมจะให้เล่นก็สำหรับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปถ้าเกิดว่าผม เอ่อ มีผู้ติดตามถึงหนึ่ง ร้อยเดี๋ยวผมจะแจกเลยแจกแบบเนี้ยแจกแบบนี้ให้เลยครับ แจกแบบนี้ให้เลย อาจจะไม่มีของเยอะ มากนะ เดี๋ยวผมจะแจกแบบนี้ให้เลยนะถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยแจกให้เลย นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย